อืม มาทางโลกเลยพี่น้อง อืม ฮากกล้วย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ่อกับผมอิแอบแซบนะครับได้ของแสบมาฝากพี่น้องคือเก่าครับโอ้ยของหายากเลยพี่น้องเมนูนี่เนี่ย ถ้าเป็นปีกับบ่ได้มีจักเที่ยวได้พี่น้องนี่เป็น นี่ครับรกงัวหรือว่าน่องงัวพี่น้องได้มาเป็นลกเลยลกนี่ประมาณสองโลอยู่ดอกพี่น้อง ลกบักไงพี่น้องมึงโอ้ย หนึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งรกงัว มากินกับแจวนี่เลยพี่น้อง แจวพริกป่นนะครับปรุงสมๆนี่นี่นี่เข้ากันเด้อพี่น้องแจวพริกป่นตัวนี้เนี่ยได้บักแตงบักทั่ว บักพริกเม็ดบักพริกสดบักพริกบ้านเฮามายำแก่ไอ้ ลูกโดดพี่น้องนี่ครับผักต้นหอมผักชีมามาพี่น้องมา กับข้าวเหนียวนะครับ มามา ครับแต่ก่อนที่แสบก็ขออนุญาตพี่น้องแกะข้าวหน่อยเด้อ แกะข้าวพอกินข้าวแสบก็ซื้อดอกพี่น้อง โอ้ยแกะข้าวแล้วกินหยังก็แสบ บ่ได้แนะนำให้แกะข้าวตามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ที่น้ำแดงลิ้นกลืนน้ำลายยำนั่น ครับขออนุญาตแกะข้าวครับ อ่า โอ้ ลาบปากกันนี่เฮือนลาบปากมึงโอ้หนึ่งมาแขนแขนเลยพี่น้อง โอ้หกไงเลยพี่น้องมึงไข่สามัน โอ้มึงมึงมึง น้องงัวน้องงัว เอ้ย อืม ยังหอม อืม โอ้ นี่เฮือนลาบปาก พริกป่นก็ได้ แกพริกป่นมันก็สิเดี๋ยวหอมพริกป่น มันอย่างพริกเม็ดเอา ความสดของพริกน้ำ ได้มาลงหนึ่งเลยพี่น้อง ลูกบางไงไหม มัน เป็นหนองงัวขวดตามธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่ก็จะมีไข่สากับหากกล้วย มาแบบนี้เลย อืม ไม่ อืม นี่แหละเอา ไข่สาหอมไม่ดี มีหากกล้วยมันพี่น้อง ตอนรับเลี้ยงอาหาร เลือดเลือดเส้นเลือดไงเนี่ย ไข่สายังไง จะปรุงนมสมพี่น้อง จะไปปนนี่เข้ากันเลย อืม รสบางไงพี่น้อง มักมัก ไข่สาก็ว่าแซ่บแล้วอืม ดึงฮากกล้วยพี่น้องมา อืม อืม มาทางโลกเลยพี่น้อง อืม ฮากกล้วย อืม อืมฮากกล้วย โอ้โลบักใหญ่เลยพี่น้อง มึง ก็เพิ่งออกข้างไง อืม ฮากกล้วย ไข่สาหอมหอม อืม อืมเหงื่อไหลแค่หน่อยแต่มื้อนี้มีลมอยู่พี่น้อง ถือว่าลมเย็นสบายอยู่ ปกติซุมื้อนี้ลมร้อนนะ เรื่องบ้างนี่คือคือขวดเอง พระพระถ้า ถ้าง่วง น้องติดขาได้ในท้องมันเนี่ย เดี๋ยวบางๆมันสิหนาหนา หักปวดมันนั่นพี่น้อง น้องที่ได้ในท้องเนี่ยที่บริน้องคลอดเองเนี่ย น้องงัวว่าพูดถึงน้องงัวน้องควายนะพี่น้อง หักกวดที่บ่เห็นเด้ นี่ถ้ามีหอกเกิดแบบนี้คือขอดธรรมชาติ โอ้ เข้ากันหนึ่งไม่ไม่เข้ากันเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ที่เหลือนี่เดี๋ยว เสียไว้แต่ออมพี่น้องออมกินกับเขา นะครับก็บ่ได้ทิมดอก มื้อนี้ก็แซ่บกับพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับ มันประมาณสองกิโลนี่นะสองโลหน่อยๆ กับผมกินกับพี่น้องซ้ำนี่ก่อนไอ้ที่มันยังนี่ก็เสีย ไว้แต่ออมนะครับออมใส่ผักอีเลือด แซ่บคือกันพี่น้อง ครับ มื้อนี้ยังที่บอกนะครับผมได้หนองงัวมาหนองงัวลูกวัวนะครับขอดเองตามธรรมชาตินะครับ ได้เป็นไข่สา แล้วก็ฮากกล้วยแซ่บๆเลยพี่น้องครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับพอที่คลิปหน้าครับขอบคุณได้หลายครับสวัสดีครับ